สวัสดีค่ะ เป็นเพื่อนคุยสายฝอหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำยังไงให้ผู้ชายตกหลุมรักเรา ทำยังไงให้เราแตกต่าง ทำยังไงวิธีการชมผู้ชาย นะ เรารู้วิธีที่ไปหาผู้ชายโดยไม่เข้าเว็บมาแล้ว เรารู้วิธีการเขียนโปรไฟล์ถ้าเราหาคู่ในเว็บมาแล้ว เอ่อ คือเราก็รู้หลายเรื่องเลยนะ นี่เข้า อี พี ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ วันนี้จะมาสอนสามเคล็ดลับวิธีการชมผู้ชายที่ให้แกแตกต่างจากร้อยล้าน คนบนโลกใบนี้ นะ อันดับแรกก็คือ สมมุติว่าแกเข้าเว็บไซต์หรือแกเจอผู้ชายนะ แกชมอ่ะ ส่วนมากเขาจะชมหน้าตาใช่ไหม อย่างแกถ้าแกเป็นผู้หญิงสวยหรือแกเป็นคนสูงอะไรเงี้ย คนอื่นว้าว สูงจังเลย โชคดีจังเลย ว้าว you so tall หรือถ้าแกเป็นคนสวยด้วยแบบว้าว you so beautiful ว้าว you so มันเหมือนกัน เพราะแกจะได้รับคำชมแบบนั้นเหมือนเหมือนเหมือนกันหมด ผู้ชายก็เหมือนกัน ถ้าแก ว้าว you have beautiful eye you have beautiful smile you look so handsome เหมือนกัน เขาเคยฟังผู้หญิงคนอื่นชมเขามาแล้ว แกต้องแตกต่างสาว แกต้องแตกต่าง อันดับแรก แกต้องชมสไตล์การแต่งตัว เพราะผู้ชายหลายคนที่แต่งตัวไม่เป็น ผู้ชายหลายคนที่แต่งตัวไม่เป็น ฉันบอกแกไว้เลย เราเป็นผู้หญิง เราแต่งหน้า เราแต่งตัว เรา เรา ผู้หญิงบางคนยังแต่งตัวไม่เป็นเลย เราบางคนยังแบบยังไม่รู้เลย ว่าเรารูปร่างอย่างเงี้ยใส่อะไรให้เข้ากับเราถูกไหม แต่ผู้ชายเขาจะเป็นหนักกว่าผู้หญิง เขา เขาไม่ใช่สายเฟย์เหมือนเรา เพราะฉะนั้นนะ ถ้าแกชมเรื่องการแต่งตัวเขา อย่างที่ฉันบอกคลิปก่อนแล้วว่าให้ ให้แท็กไปแล้วชมเขา อันนี้ก็เหมือนกัน วิธีการที่แกจะชมเขาก็เหมือนกับว่า เดี๋ยวฉันยกตัวอย่างให้แก จริงๆมันอยู่ในมือถือเครื่องนั้น ฉัน เอ่อ เมื่อไม่นานมานี้ เอ่อ มัน มันก็ตั้งแต่กี่เดือนมาแล้วแหละ ที่ฉันน่ะ ไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้เบอร์หมอมา ฉันได้เบอร์หมอมา ฉันบอกแกแล้วว่าทุกอย่างที่ฉันพูดในคลิปนี้มันมาจากประสบการณ์ฉัน แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเป็นไง ไม่ได้แปลว่าทุกคน ไม่ใช่ว่าแกไปโรงพยาบาลแล้วหมอทุกคนจะให้เบอร์แกหรือไปคุย บางทีแกไปร้านกาแฟใกล้ๆโรงพยาบาลก็ได้ เพราะว่าในโรงพยาบาลหมอบางคนเขา keep professional เขาแบบมืออาชีพ เขาจะแบบไม่มาคุย เขากลัวแกจะเป็นลูกคนไข้เขาอ่ะ เข้าใจไหม เออ นี่ฉันก็ได้หมอบอกมาคนหนึ่ง อ่ะแล้วไม่ต้องกลัวเป็นหน้าม้านะ แกข้องใจแกไปหาเขาได้นะ เขาเป็นคุณหมออยู่แถวๆนี้แหละ ใครอยู่แถวนี้วอลนัทคลิกนะ คุณหมอผ่าตัดแถววอลนัทคลิก แกไปเจอเขาได้เลยนะ อ่า แต่ถ้าระบุโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าฉันไปเอาเบอร์เขามาเพื่อทำคอนเทนต์ เขาจะด่ากูให้นะ โอเค อ่า อันนี้ฉันก็ อันดับแรกคือชมสไตล์เขา เนี่ย ฉันจะขึ้นให้ดู ฉันไม่ค่อยคุยกับเขานานแล้วอยู่ดีวันพฤหัสเมื่อวาน ฉันเจอคอมเมนต์บอกว่าหมอเขาไม่ชอบคนอย่างอะไรนะ หมอเขาไม่ชอบหรอกพูดไปเรื่อย กูพิสูจน์ให้มึงดูว่าหมออ่ะเขาก็คนนะ ถ้ามึงดูถูกคนเองได้ แต่มึงอย่าดูถูกคนอื่น ไม่ได้ทุกคนจะเป็นเหมือนมึง โอเคไหมคะ นะกูพูดเพราะแล้วนะบางคนบอกพูดหยาบนะคุยกับเพื่อนอยู่ก็พูดประมาณนี้ละมึง ถ้าพยายามพูดเพราะแล้วมันเหมือนตอแหลตอแหลยังไงไม่รู้เหมือนไม่ใช่ตัวเองนะเวลาคุยกับเพื่อนฉันก็พูดมึงกูประมาณนี้เลย เวลาพูดเพราะทางเดียวที่ฉันพูดเพราะคือเวลาไปประชุมผู้ปกครองลูกที่โรงเรียน อันเดียวเลยพูดเพราะชิบหายเลยนั้นพูดเพราะพูดนอบน้อมมากเลย กลัวครูจะด่าลูก โอเค อันดับแรกชมสไตล์เนี่ย คุณหมอ ส่งรูปมา คุณหมอส่งรูปมา ฉันก็พิมพ์ไปเลย You rock that blue shirt. I like your style. คือเนี่ยเสื้อสีฟ้าที่คุณใส่มันดูดีมากเลย ฉันชอบการแต่งตัวของคุณมากเลยนะ แล้วก็ฉันน่ะต้องการให้เขาพิสูจว่าเขาเป็นหมอกลัวพวกแกจะไม่เชื่อ ฉันก็บอกว่า You're so sexy in doctor uniform. ต้องคุณไปเพื่อให้หมอถ่ายรูปยูนิฟอร์มมาให้แต่หมอไม่ทำเว้ยหมอเหมือนจะรู้ทัน ไม่รู้ทันหรอกแต่หมอไม่ทำเว้ย คือชมเขาไปว่าแบบ เหมือนชมสไตล์อ่ะให้ผู้ชายแบบเหมือนเวลาแกไปเจอหรือว่าแบบเวลาแกไปออกเดทอะไรเงี้ย Oh, I love that jean. Oh yeah, it fits you perfectly. Oh, you rock that shirt. Oh, I love your shoe. It fit with your suit. I love your style. you you know how to dress up. Yeah. แกต้องหน้าตาต้องอะไรแบบ แกต้องชมอ่ะ แบบชม แกบอก Oh, you have beautiful ไม่ต้อง Oh, that beautiful eye matching with that shirt. Yeah, you rock that. Yeah. คือเข้าใจไหมคือคือโอเคมึงอยากชมว่าเขาหล่อมึงอยากชมว่าตาเขาสวยมึงก็แค่บอกโอ้เสื้อตัวนี้มันเข้ากับสีตาคุณเลย หรือแบบ เออ ชมแบบการแต่งตัว you มันดูดีอ่ะ you รู้จักแต่งตัวอะไรประมาณนี้แล้วแกจะแตกต่าง เพราะว่าผู้ชายมันเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ชายอ่ะ พอเขาเพิ่มความมั่นใจให้เขาว่าวันหลังเขาก็อยากออกไปกับแกอีก หรือเขาจะแบบมีเรื่องคุยกับแกว่าเออขอคำแนะนำแกอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งฉันจะบ่อยเวลาฉันชมผู้ชายอย่างเงี้ยผู้ชายจะแบบแท็กมาถามว่าเนี่ยเชิ้ตเนี้ยมันมันเหมาะกับฉันไหมนู่นนี่นั่น ซึ่งจริงๆกูก็ชมไปงั้นแหละ อันดับสองก็คือทำให้ผู้ชายเป็นผู้ชาย เวลาเขาอยู่ใกล้ๆแก แกเข้าใจไหมคือทำให้ผู้ชายเป็นผู้ชายอ่ะ คือเหมือนกับว่าผู้ชายมันชอบเล่นเกม ผู้ชายมันชอบที่สุดเลยแข่งฟุตบอลบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายชอบเล่นเกม ผู้ชายชอบเอาชนะ ให้มันเป็นผู้ชายเต็มที่ไปเลย แกทำให้มันเป็นผู้ชาย เอ่อ เหมือนที่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆผู้ชายต้องเสียงสองเสียงสามอยู่ใกล้ๆผู้ชายเปิดขวดน้ำไม่เป็นอะไรเงี้ย มันจริง นี่คือเรื่องจริง แต่ไม่ใช่ว่าไปกระแดะแบบเปิดขวดน้ำไม่เป็น อันนั้นไม่ใช่ แต่ว่า เหมือนกับว่า ให้เขาได้เป็นผู้ชาย เขาได้รู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่อะให้เขาได้เป็นฮีโร่บ้างอะเหมือนกับว่าเดินไปอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าแกเห็นท่อน้ำใช่ไหมนี่อันนี้วิธีที่ฉันใช้ทำบ่อย เดินไปสมมติส้นสูง แกเห็นท่อน้ำแกก็ grab แขนเขานิดนึง อ่อยเบาๆแบบ it's okay แล้วก็เดินไปอ๋อ thank you you my hero ประมาณนี้คือแบบจริง ๆ มึงกระแดะมึงเดินข้ามได้ คือปกติกระโดดข้ามคันนาอยู่นากุ้งอะไรกระโดดได้หมด แต่อยู่กับผู้ชายไง ท่อเล็กๆ กูต้องแบบอืมเกาะแขน thank you you my hero you save me อะไรประมาณนี้มึงเข้าใจไหมคือเรื่องเล็กๆ ให้เขา feel ว่าเขาเป็นฮีโร่หรือที่ฝรั่งมันชอบพูดว่าให้พูดว่า you I feel safe around you เดี๋ยวฉันขึ้นให้ I feel safe around you เป็นประโยคที่คอนเทนต์ที่ฝรั่งสอนแค่แทบทุกยูทูบเบอร์ชอบสอนเลยว่าให้พูดอย่างนี้ เออ ให้พูดอย่างนี้ ซึ่งมันจริง ซึ่งฉันเคยลองใช้มาแล้วว่า เออ I feel safe around you อย่างเงี้ย มันจริง ผู้ชายเขารู้สึกดี เขารู้สึกเป็นซูเปอร์แมนอะแกแบบ ฉันรู้สึกปลอดภัยเวลาฉันอยู่กับ you อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเวลาเขากอดแกหรือโอบอะไรแก I feel so safe when I'm in your arm อืม ฉันรู้สึกปลอดภัยเวลาฉันอยู่ในอ้อมกอดของคุณอะไรประมาณนี้ แกเข้าใจไหม ให้มันเป็นผู้ชายให้มันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปเลย อยากเป็นที่อะไรให้มันเป็นไปเลย แล้วมึงจะได้ในสิ่งที่มึงอยากได้ เออ และต่อไปความสามารถสมมุติว่า อันนี้ฉันเคยใช้เมื่อก่อนฉันเคยบอกแกแล้ว ฉันเคยไปเดทกับอ่านักบาสเกตบอลนะเออ เออบาสเกตบอล นักบาสเกตบอล ที่ฉันเคยลงแล้วแบบเดทสองก็พากูช้อปปิ้งเลยค่ะ ไปเต็มที่เลยค่ะ เพราะอะไร แกชมไม่เหมือนคนอื่นชม เหมือนเวลาแกไปดูเขาชูตบาสชูตอะไรอย่างเงี้ยอ่าโอ้ย you เก่งมาก oh my god you so good at it oh my god ไม่สาว เธอชมแบบนั้นได้ แต่เธอต้องลง detail ไปกว่าเดิม เธอต้องไปถึงต้นตอของความสามารถเขา เธอถาม เธอให้ความสนใจ เธออยากรู้ เพราะว่าเวลาเขาเป็นนักกีฬาหรือเขาเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ย เวลาเขาไปในในสนามในกองเชียร์แฟนคลับเขาหรือคนที่มาดูเขาชมเหมือนกันหมดเลย oh you good oh he good at it oh good โอ้เขาเก่งอ่ะเขาเก่งมาก โอ้คนนี้เก่งอ่ะคนนี้ตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยเขาได้ยินแบบนั้นวันหนึ่งร้อยล้านรอบแล้ว มึงเข้าใจไหม เขาได้ยินแฟนคลับเขา เพราะฉะนั้นมึงชมให้มันลึกเข้าไปอีก ให้มันแตกต่างเข้าไปอีก มึงไปเชียร์บาสเกตบอล มึงไปเชียร์นักฟุตบอล โอเค ตัวอย่างเหมือนที่ฉันเคยไปออกเดทกับผู้ชายแข่งบาสใช่ไหมว่า Oh my god how good are you I can imagine how practice that you have to be through every day I'm admire you how how you give up with it แกเข้าใจไหม คือฉันน่ะรู้สึกภูมิใจรู้สึกดี so proud of you มากเลยเนี่ย ก่อนที่ you จะเก่งได้แบบนี้มันมองเห็นถึงว่า you practice you ซ้อม every day hard working อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ admire อยู่นะ ฉันแบบ admire ภาษาไทยคืออะไรวะ admire อะคือแบบ ชื่นชมอะเออ ชื่นชมอะชื่นชมเธอมากเลยนะ ว่าการที่ you shoot ได้ลงทุกลูกขนาดนี้ มันต้องผ่านการฝึกฝนมาขนาดไหน you อดทนกับมันอะไรเงี้ย แกเข้าใจไหมแล้วเขาก็จะหันมา Yes, I have to practice every day. อ่าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาว่าชื่นใจเว้ย แล้วเขาก็หันมาเล่า เริ่มยาวเลยทีนี้ โอ้ยฉันต้องซ้อมทุกวัน ฉันต้องตื่นตีห้า ฉันต้องไปวิ่งก่อน แล้วฉันก็จะ มึงเข้าใจไหม คือเขาเองเขาก็ชื่นใจ แต่เขาไม่รู้ตัวว่าเราชมอะแตกต่างเว้ย แต่พอนานๆเข้าเขาจะรู้ตัวได้ แล้วเขาจะรู้สึกได้ว่าเราไม่เหมือนคนอื่น ทุกครั้งที่เราชมเขา เราจะมีคำชมที่แตกต่างเข้ามา เราจะมีคำชมที่ไม่เหมือนคนอื่น เราจะแยกตัวเองออกมาจากคนอื่นทันทีเลย คนนี้เอ่อคนนี้บอกฉันเลยว่าแบบ แบบ you different เขาพูดประโยคนี้ออกมาเลยแบบ you so different it's all the Thai women like this เขาถามฉันเลยว่าแบบผู้หญิงไทยเป็นแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยบอกอืม maybe ฉันก็พูดไปอย่างนี้เลยอ่ะ maybe so proud ภูมิใจในตัวเองไง สวยไง มั่นใจไง อืม เพราะฉะนั้นสาว แกทำไม่เป็นแก search เดี๋ยวนี้ Google เขามีหลายช่องหลายอย่างหลายช่องทางอืมอ่า Google บอกแกได้หมดเลยว่าแกจะทำอะไรจะอะไรยังไงอย่างเงี้ย สอนเลย แล้วปิดท้าย คอมเมนต์นั้นฉันมาตอบให้แกที่มันบอกว่า หมอไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ย หมอไม่เอาหรอกหมอเขา busy เขาไม่มีแฟน หมอไม่ใช่ไส้เดือนกูย้ำอีกทีหมอไม่ใช่ไส้เดือนหมอก็คนธรรมดาหมอผสมพันธุ์เองไม่ได้นะนะหมอนี่แหละตัวยุ่งหาเมียยากนะ เดี๋ยวฉันจะให้แกดูเดี๋ยวฉันจะลงข้อความให้เขาส่งหาฉันตั้งแต่ June คือมิถุนายี่หก Have some free time this afternoon ฉันบอกไม่ ฉันไม่ตอบค่ะสาว ฉันไม่ตอบเพราะฉันแค่เอาเบอร์มาตอนนั้น ฉันอะตั้งใจว่าฉันจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสายฝอ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเดือนพฤษภาตั้งแต่วันเกิดฉันแล้ว แล้วฉันก็นึกคอนเทนต์แล้วแหละว่าเออเวลาไปเจอต้องคุยยังไงกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยฉันคิดได้แล้วฉันมีเบอร์หมอมาเยอะมาก แล้วก็เบอร์แบบ หลาย ๆ คนเยอะมาก ผู้ชายเยอะมากแล้วฉันถึงขนาดไปอ่อยผู้ชายที่คลับเพื่อที่จะทำคอนเทนต์แอบถ่ายกล้องนู้นนี่นั่นแต่มันเต็มฉันก็ลบไปหมดแล้ว ตั้งใจทำตั้งแต่พฤษภาก่อนวันเกิดละ ก็ไม่ได้ทำก็เลยไม่ได้สนใจ แล้วคุณหมอคนนี้ก็แท็กเลี้ยงไว้เฉยๆ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะขึ้นให้แกดูว่าฉันไม่ค่อยตอบเขาเลย ไม่ค่อยตอบเขาเลย แต่ทุกครั้งที่ฉันใช้มุกหรือใช้เทคนิคลงไปหรือมารยาหญิงลงไปอ่ะ คุณหมอไม่ไปไหน เดี๋ยวฉันให้แกดู Hi ที่ส่งส่งรูปมาสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาได้คืนไปแล้ว pool weekend ก็คือแบบแถวเมื่อก่อนฉันบอกเขาว่าฉันอยู่เนอะแล้วฉันไม่เคยบอกตัวตนที่แท้จริงของฉันอย่างชื่อ ฉันก็ปลอมเอ่ออะไรนะ ชื่อก็ปลอมที่อยู่ก็ปลอม มึงเข้าใจไหมเดี๋ยวเขามาตามทำร้ายฉันเนื่องจากแบบ มึงไม่แน่นอนฉันเคยโดนเจอ stalker ที่แบบเคยไปกินกาแฟด้วยครั้งเดียว แล้วตาม stalk ฉันอยู่สามปี stalker ภาษาไทยคืออะไรแบบ ตามสืบชีวิตฉันอยู่สามปีจนฉันต้องแจ้งความฉันต้องแบบอะไรหลายอย่างอะแก เพราะฉะนั้นหลังจากฉันออกเดทฉันไม่เคยให้ เรื่องจริงเลย จนกว่าจะแบบคบกันหรือว่าสนิทกันจริงๆ โอเค เขาก็พยายามชวนแบบถามอยู่ตั้งแต่มิถุนายี่หกแบบจะไปเจอกันร้านกาแฟไหมมิถุนาสามสิบก็ยังถามอยู่ coffee or meet up this afternoon ฉันก็โกหก I'm in the city ก็คือฉันไม่อยู่บ้านอะไรแบบนี้ You should stop by my house and say hi today คือบ้านในเมืองกับมาบ้านฉันต้องผ่านบ้านเขา เขาอยู่แถวอาลาโม ถ้าใครอยู่แถวนี้อาลาโมคือย่านคนรวย ลอง Google ดูบ้านแถวอาลาโมคือ A L R อาลา A L ต้องเขียนอะสะกดในหัวไม่ได้อะอะลาโม A L A M O อาลาโม ใกล้ๆกับ Walnut Creek อืม You should stop by my house แล้วปกติแล้วอ่ะฝรั่งอ่ะเขาจะไม่ให้แกรู้อาชีพหรือรู้บ้านถ้าแกแค่เจอในเดทอะไรเงี้ยเพราะว่าเขากลัวแกเป็นเป็น scammer แต่เนี่ยฉันเจอเขาตัวเป็นๆแกเข้าใจไหมเขาก็แบบเออ ก็ก็ก็ฉันก็ไม่ตอบ Are you at the pool again วันที่สองก็ถามมาฉันก็ไม่ตอบ อืม in the city again กูตอบประโยคเดิมเลยมึง วันก่อนกูก็ตอบว่า I'm in the city กูก็โกหกแล้วกูอยู่ในเมืองถามว่าอยู่โรงแรมมาริออตเหรอบอก yes ตอบ yes ไปงั้นแหละทั้งที่กูคิดเอาเองประโยคเอาก๊อปมาจากข้างบนวางข้างล่างอะไรเงี้ยคือแทบจะแบบไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่าตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะคุยหรือจีบกับหมอจริงๆ ตั้งใจตอนนั้นคือบอกแกแล้วว่าจะทำคอนเทนต์ We are doing tomorrow afternoon evening หมอก็พยายามเจอกูอยู่นั่นแหละ Are you wearing your red and blue bikini? No หมอไม่ อ๋อ ฉันเคยบอกหมอว่าวันนั้นที่เจอ แล้วบอกหมอว่าฉันจะไปซื้อชุดว่ายน้ำตอแหลมากกูเนี่ย ตอแหลไปนะ นี่ถ้าหมอดูอยู่หมอคงเกลียดขี้หน้ากว่า เออ Are you around tomorrow afternoon? Nice pic ฉัน send ไปว่า nice picture แสดงเขาส่งรูปให้ฉัน แต่เขาเรียกคืน เพราะเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วแกเข้าใจไหม อันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมอุ้ย นี่ฉันเพิ่งนั่งสังเกตข้อความนะเนี่ย ฉันแคปมาจากนั้นแล้วมาส่งใส่เครื่องนี้ แกหมอก็พยายามกับกูมากเลยนะ August สิงหา September คือกรกเออสิงหากันยา กันยาสิบเก้า ข้ามปีมาอีกปีหนึ่ง <laughs> มีนาวันที่สิบหกหมอก็ยังแท็กหากูไม่เลิก จนวันที่หนึ่งพฤษภาหมอก็ยังแท็กมาอยู่ จนสุดท้ายวันพฤหัสที่ผ่านมาฉันแท็กไปเอาถามว่ายังอยู่ใน Walnut Creek มันฉันบอก I already moved, where did you go? ฉันก็โกหกอีก ฉันอยู่ตรงไหนของฉันไปเรื่อยอะแกเข้าใจฉันไหมพยายามจะเอารูปหมอที่ใส่ชุดหมอให้แกแต่หมอมันรู้ทันว่ะ Try to date นี่อีกเทคนิคนึงมันหายไปนานแกเข้าใจไหมอยู่ดีแกก็ทักไปหากลัวเขาจะว่าอ้าวฉันก็บอกว่าฉันกลับเมืองไทยมานู่นนี่นั่นนั่นตอแหลไป แล้วก็มันบอกว่า what you up to ก็แบบ try to date a doctor now, you know one that's available คือฉันพยายามจะเดทหมอสักคนหนึ่งตอนนี้you รู้จักใครที่ที่แบบโสดบ้างไหมอะไรเงี้ยหมอบอกฮ่าฮ่า yes จริงๆกูอยากได้รูปหมอ แต่หมอไม่ส่งมาเป็นรูปหมอ เดี๋ยวล่าสุดไป ฉันก็บอกไม่หมอต้องส่งรูปหมอมาสิ จะให้ฉันส่งทำไมอ่ะ อืม หมอก็ส่งมา ฉันก็ใช้เทคนิคชมไปเลยสไตล์หมอ oh you rock that shirt I love your style you sexy in doctor uniform พยายามเอารูปหมออีกหมอก็ไม่ให้ แต่หมอก็ตอบมานะ Yes I'm doing surgery right now คือหมอกำลังผ่าตัด คือเขากำลัง อ่ะหมอ doing surgery นะหมอมึงก็ตอบกูนะกำลังผ่าตัดหรือไม่กำลังรอผ่าตัดมากกว่าแหละ You did not send any ฉันก็เลยส่งรูปตอนไปโรงแรมที่ The Ritz-Carlton ซึ่งโรงแรมที่แพงมาก แค่ส่งไปให้หมอดูแบบเออถ้าจะชวนกูออกเดทก็ต้องเอาประมาณนี้นะหมอนะ ซึ่งหมอโอเคอยู่แล้วแหละหมอมีตังค์ แล้วหมอก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะหมอก็ชวนกูไปที่นั่นจริงๆด้วยเนี่ย แล้วล่าสุดล่าสุดข้อความคือตอนหกโมงกว่านี่ตอนนี้ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งหมอส่งมาว่า ฉันโกหกหมอใช่ไหมว่ายังอยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งแล้วหมอก็บอกว่าเนี่ยฉันอยู่ที่เมืองที่อยู่อยู่เนี่ยวันนี้อยู่อยู่ไหมฉันบอก no ฉันไม่ได้อยู่นั่นฉันกำลังไปเอาเวคือฉันไม่ได้อยากเจอหมอแกเข้าใจไหมฉันก็ตอแหลไปเรื่อยกูไปนู่นไปนี่แล้วข้อความเมื่อกี้เด้งขึ้นมาก่อนที่ฉันกำลังจะเปิดอัดกล้องอ่ะหมอ หมอบอกว่าไงวะ จำไม่ได้หมอบอกอ๋ออยากเจอวันไหนยูว่างให้แท็กมาบอกฉันหน่อยนู่นนี่นั่นนะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าโอเคคนที่เขารวยหรือคนที่เป็นหมอหรือเป็นเนี้ยเขาเขาเขาไม่มาเจอเขาไม่คุยด้วยไม่จริงสาวเธอต้องใช้เทคนิคใช้มารยาหญิงให้เป็น ความมั่นใจแกรักตัวเองก่อนแกรักตัวเองเป็นแล้วคนอื่นจะรักแกแกรักตัวเองเป็นโลกจะส่งคนที่รักแกเข้ามานะฉันบอกย้ำกับแกทุกคลิปว่าแกต้องรักตัวเองวันไหนที่แกรักตัวเองเป็นรักตัวเองเป็นวันนั้นโลกจะเหวี่ยงคนที่รักแกเข้ามาเพราะฉะนั้นเริ่มจากการกลับไปพัฒนาตัวเองสาวแกต้องพัฒนาตัวเองแกไม่ชอบตัวเองตรงไหนแกไม่ชอบตัวเองที่ตัวเองอ้วนแกออกไปวิ่งสักห้านาทีสิบนาทีต่อวันลดอาหารการกินซิไม่กินมันไม่กินทอดซิแกไม่ชอบที่ที่ตัวเองผมยาวอ่ะแกลองไปอ่าไปร้านทำผมที่ตัดผมสิ แกไม่ชอบตัวเองตรงไหนแกพัฒนาตัวเองตรงนั้นแต่อย่าดูถูกตัวเองอย่าดูถูกตัวเองแกรู้ไหมทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์หาฉันไม่ใช่ว่าฉันชอบที่คอมเมนต์ที่ชมฉันแกด่าฉันได้แต่คำด่าหรือคำที่แกมาเม้นต์กันไว้มันบ่งบอกตัวตนของแกเหมือนคนนึงบอกเอ้ยพวกได้ดีแล้วก็พูดได้ คนอย่างเงี้ยคือไม่ฉลาด คือไม่ฉลาดรู้ไหมเป็นคนน้ำเต็มแก้วแกฟังไว้วันนี้แกไม่ได้ใช้แกไม่รู้เนี่ยอนาคตแกได้ใช้แกเข้าใจฉันไหมเหมือนแกอยากเปิดร้านกาแฟอ่ะแกเปิดร้านกาแฟแกอยากไปฟังคนที่ทำงานเจ๊งเหรอฉันถามแกหน่อย แกไปฟังประสบการณ์คนทำงานเจ๊งแกก็ไม่อยากเปิดร้านกาแฟเพราะแกดูมันมีอุปสรรคเยอะ อ่ะหรือแกอยากไปทำฟัง ฟังคนที่ประสบความสำเร็จ แกจะได้แนวทางแต่ถ้าฉันจะเปิดร้านกาแฟแกฉันฟังสองทางหนึ่งลดปัญหาที่ฉันจะเกิดฉันจะไปฟังคนที่เจ๊งและฉันจะเก็บไว้ในสมองฉันอ๋อที่เขาเจ๊งเพราะเขาทำอย่างนี้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นมันเป็นทางลัดให้ฉันแล้วฉันจะได้ไม่ต้องไปซ้ำรอยเดิม อีกทางหนึ่งฉันจะฟังคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะนั่นคือวิธีที่เขาประสบความสำเร็จ เหมือนมึงลอกการบ้านเพื่อนอ่ะเออลอกการบ้านเพื่อนเวลาส่งอ่ะ มึงเข้าใจกูไหมร้อยข้อ มึงจะไม่ได้ศูนย์ ต่อให้มึงลอกมึงเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง มึงเดาบ้างถูกบ้าง แต่อย่างน้อยมึงมีกี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะถูก มึงมีสิทธิ์ที่จะผ่านข้อสอบ นะ มึงลอกการบ้านเพื่อนตั้งแต่เรียนมา มึงอย่าบอกไม่เคยลอกมึงตอแหล มึงลอกการบ้านเพื่อนมีกี่ครั้งที่มึงตก ส่วนมากมึงก็ผ่านถูกไหม นี่ก็เหมือนกันเขากำลังมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตไม่ใช่แค่ฉันคนอื่นด้วย มึงฟังไว้บ้างก็ได้ มึงไม่ต้องมา against ทุกอย่าง ถ้ามึงตั้งใจแบบฟังเสร็จมึงไม่รับก็แล้วไป ไม่ได้ว่า แต่ฉันก็ไม่ได้ตำหนิที่แกมาคอมเมนต์ ฉันขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาจะเกลียดจะชอบฉันหรืออะไร ฉันขอบคุณทุกคนที่เข้ามา เพิ่มยอดวิวให้หรือมาคอมเมนต์มาคุยกันมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ เกลียดฉันฉันก็ไม่ว่า แต่ทุกคอมเมนต์ฉันบอกแล้วที่ฉันอ่านอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้าฉันว่างฉันก็ไปตอบแค่แทบทุกคอมเมนต์เลย แต่บางคอมเมนต์ที่ไม่ตอบคือแบบ อืมเหรอ แต่ละมื้อแต่ละ day ไม่รู้จะตอบยังไงเลยบางคอมเมนต์น่ะ คือตอบไม่ถูกเลย ไปต่อไม่ได้เลย บางคอมเมนต์ถ้าต้องไปต่อคือยาวบนหน้า เอ สี่ กูก็ไม่อยากไปนั่งอธิบาย กูก็ยิ้มไปอย่างเดียวเลย ยิ้มตอบเลย หรือบางทีกูก็ไปแบบน้ำล้นแก้วพิมพ์ไว้สั้นๆ จบ หวังว่าเขาจะเข้าใจกูเอง โอเคสาวมันยาวเกินไปแล้วกูบ่นเดี๋ยวถ้ามันยาวไปเดี๋ยวตัดออก โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า